กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันเหมือนเดิมนะพี่นะ 094-757-0556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ ผมได้พระบูชา5 นิ้วพี่หลวงพ่อเดิมมาครับ องค์นี้เก่าถึงยุคนะพี่นะ นี่ เก่ามากครับพี่เก่าถึงยุคเลยพี่ดูครับ นี่พี่ดูดินนี่โหยังเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ2482พี่ สวยเก่ามาก 1,800 บาทนะพี่นะ เก็บปลายทางบวก100นะครับพระบูชาครับพี่ ถ้าเป็นพระเครื่องนะพี่นะเก็บปลายทางบวก50นะครับ โอนเงินสดส่งให้ฟรีนะพี่นะ หนุมานงาแกะครับสวยมากครับพี่1,800 บาท 1,800 บาทครับพี่ผมมีพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะ2 องค์2 พิมพ์นะนี่หูซาเบ้า ปั้นมือนะพี่ นี่ครับ ลักดำๆเลยลักร่อนๆเลยพี่นี่แห้งๆเก่าๆสวยมากนะครับ ปั้นมือครับพี่600อันนี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์พี่ องค์นี้จะใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่นะ นี่ครับอีกหนึ่งพิมพ์พี่พ่อแก้วพิมพ์ปั้นมือ สวยอ่ะ นี่ครับ600 600พี่ตลับสมเด็จเรามีขายนะครับสวยมาก สวยพี่ ใบละ600ครับ เป็นตลับนะฮะตลับ600ใส่สมเด็จได้เลยพี่600พี่ เหรียญพัดยศหรือหยดน้ำหรือปู่โต๊ะ โคตรชัดเจนพี่ปู่โต๊ะนาบาก้า600โอ้โหเหรียญนี้พี่น่าใช้อะพี่นี่ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับ สวยอะพี่เก่าปึ๊กเลยผิวหิ้งไงพี่ พ่อมุมวัดปราสาทเยอ600พระกิ่งวัดบวรหน่อย พิมพ์แต่งหน้าองค์นี้ครับ ขอ1,500 1,500 1,500 บาท แล้วนี่พี่ เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหน้าปากก้า สวยจังเลยครับแม่พี่ ของดีของเด็ดเลย600 600แล้วก็เหรียญนี้พี่เหรียญนี้ก็น่าใช้นะ เหรียญอาจารย์มั่นนี่พี่โอ้สวยมากๆนี่สวยมากๆนี่ครับพี่600องค์ละ600นะพี่นะ นี่ ปิดตาปลุกไข่วัดเชิงเลนครับพี่ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย นี่พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะ นี่พิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะ พร้อมตลับพี่องค์นี้700 700นะพี่นะ เฮ้ กุ สมเด็จพระปิลันครับกูจะดีเล็ก นี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่600โอ้นี่พี่ ตะไคร้หน้าคุด อยุธยาพี่กูว่าตะไคร้ แห้งๆเดิมๆเลยนี่ ตะไคร้หน้าคุด600พี่ พระสังกัจจาย ไปดูความเก่าสิเนี่ยฮะ นี่แหละหลวงปู่ภูวัดอินครับพี่ โอ้โหสวยจริงๆนี่ พี่600น่าใช้น่าใช้มากๆน่าใช้มากๆปิดตาหลังแบบพิมพ์หูสะเบ้าไม่ใช่พิมพ์ปั้นนะ เมื่อกี้มีพิมพ์ปั้นหูสะเบ้านี่หลังแบบนะ นี่ เหมือนหลวงพ่อฟังสะเบ้าอยู่เห็นไหม สุดยอดแล้วพี่600พี่ โอ้นี่ปิดตาหลวงพ่อทาบ ปิดตาหลวงพ่อทาบมีองค์เดียวอ่ะ สวยมากๆ600พระสังฆจายกุวัดเงินคลองเตยพี่ ขี้กุเดิมๆเลย นี่600พี่มีเขี้ยวหมูตันนะโค้งเงาสวยยาว เขี้ยวหมูตัน นี่ ขึ้นคอได้เท่ๆเลย นี่พี่ขอ700พี่700นี่พี่จิ้งจกสองหาง จิ้งจกสองหางก็น่าใช้นะ ค้าขายชั้นหนึ่งเลยนี่จิ้งจกสองหาง 700พี่ เบี้ยแก้ ปูบุญ รักดำๆเลย ขอ900พี่900 900พี่ โอ้นี่ พระทบ หน้าฝรั่งหรือประคำสั้นประคำยาวนี่แหละ เก่าแล้วฮะรอโบราณนี่ก็เก่าเลยนี่ฮะสวย600พี่ นี่คนน่าใช้ได้เลยหลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางพี่ สวยมากเลยนะ ขอ600 600พี่หน้าปกด้วย หน้าปกจ้อยพี่ดู สวยพี่ดูขนแมววิ่งเต็มเห็นไหม นี่ โอ้โหสวย สวยพี่ขอ700พี่ปกปุถิมปกจ้อย พี่ เป็นเนื้อว่านนะ เนื้อว่านผสมสายเสก พระสมเด็จ นี่ครับเดี๋ยวสมเด็จหูยาว นี่พอดูง่ายๆเลยพี่ของหลวงพ่อกวย เข้าดูใน Google เลยพี่นี่หายากครับหายาก สวยมากพ่อกวยเนี่ย600 600 บาท สมเด็จวัดเกศชโยพิมพ์เข่าบวง โอ้นี่จะ โซนแก่กล้วยนี่นะสวยฮะสวย สมเด็จเข่าบ่วง600 600พี่ บางขุนพรหม บางกูเก่าพี่ กูเก่านะ ไปดู นี่พระขุนพรหมพี่ดูง่ายๆเลยขึ้นคอนิ้วปึ๊กเลย องค์นี้ขอ 1,000 บาทพี่พระขุนพรหมองค์นี้ 1,000 บาทEP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะพี่นะ ผมต้องกราบสวัสดีนะครับ